ชมพ่อแม่พี่น้องกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมา สุ่มอีเวนต์ดาวตกกันนะครับ นี่เมื่อวานผมสุ่มไปแล้วนะ แต่ไม่ได้อัดคลิปเอาไว้ก็ ค่อนข้างดีนะครับ นี่ ได้ตั๋ว10อันมา ถือว่าคุ้มอยู่มั้งสุ่มไปกี่รอบเนี่ย เมื่อวานสุ่มไป 4 6 8 9สุ่มไป11รอบนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสุ่มอีกประมาณ6รอบ เพราะว่านี่นะครับ นี่มันมีอยู่ข้างล่างนี้นะครับ ไอสีฟ้าๆเนี่ย มันจะเป็นอันที่ดีกว่าดาวตกทั่วไปนะผมว่าส่วนสายรุ้งอ่ะคือดีที่สุด มีโอกาสที่แบบ จะได้รับรางวัล1 2 3 เพราะว่าสีรุ้งที่เคยได้มากสุดคือเลข4คืออันดับที่4คือ10ตัวนะครับ มาลองดูกัน ผมทุบไปแล้วไง อ่ะ พูดปุ๊บได้ปั๊บเนี่ย ทุบกันต่อไปยาวๆ ได้10ตัว กูดองแบบ ได้10อีกอะ ไม่สุ่มแล้วจะได้ตัวใหม่ไหมท่านผู้ชม ได้ กบมา เห็นไหมท่านผู้ชมมันเดี๋ยวผมลองสุ่มเล่นๆให้อันนึงดีกว่า ธรรมดา มันธรรมดาจริงปะหรือมันจะลัคกี้วะ ลองดู มันจะได้เป็น ทางด้านของรางวัลที่มันต่ำนะ คือผมว่าอุกกาบาตธรรมดาน่าจะตั้งแต่ 7 8 9 10 นะ น่าจะอยู่นะประมาณนี้ ส่วนที่เป็น สีฟ้าที่ผมตีแตกไปหมดเนี่ย มันน่าจะตั้งแต่อันดับ 6 5 4 6 5 4 นะครับ ส่วนอันดับที่1 2 3ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นสายรุ้งนะ แต่ถ้าได้1 2 3 ก็ถือว่าคุ้มแล้วอะ ไม่ต้องเติมเพชรให้มันแพงนะครับ สำหรับคลิปวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ที่เสียงผมเปลี่ยนไปหรืออะไรก็เพราะว่า ผมเพิ่งไปผ่าฟันคุดมานะครับ แล้วก็ อยากจะรีบลงคลิปให้ท่านผู้ชมดู นะครับ ว่าไอช่วงสุ่มอีเวนต์ดาวตกเนี่ยมันเป็นยังไง ก็ถ้าแนะนำก็คือสุ่มอันที่มัน ที่มันดีครับ ที่เป็นสีฟ้าขึ้นมานะ กับสายรุ้ง ส่วนอันนี้มันคือมันธรรมดา นะครับ ก็สำหรับคลิปวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ ขอบคุณท่านผู้ชมที่รับชมมานะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ